สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ WinWalk VEL ศูนย์วันนี้พาทุกคนมาที่สวนเบญจกิตินะครับผมโห บอกเลยว่าสวนนี้นี่ไม่มาไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าที่นี่นะครับบอกเลยว่ามีความเป็น Korea สูงมาก สูงมากจริงๆนะครับ สูงขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ แต่นี่บอกเลยเป็นยังไง บรรยากาศดีมากพระอาทิตย์กำลังตกดินทุกคน โอ้โห เรียกว่ามีความเป็นกรุงโซลสูง มากๆเลยนะฮะผู้คนเนี่ยก็ผ่านกันมา เอ้ย พากันมา เอ้ย ถูกแล้ว <laughs> พากันมาเดินที่นี่นะครับ บางคนก็มาถ่ายรูปนะครับ มาแบบครอบครัว มาแบบคู่รัก มาแบบเดียว โอ้ย มีกันให้ชมเพียบนะครับ เพราะว่าจุดไฮไลท์ของเขาเนี่ย บอกเลยนะครับ คุณจะต้องร้องว้าวมากๆเลย นี่แค่เริ่มต้นใช่ไหม บอกเลยว่า นี่เป็นยังไงล่ะ มุมนี้บอกเลยว่าหาดูที่ไหนไม่ได้เลยนะจ๊ะ ต้องมาที่นี่เลยสวนเบญจกิตินะทุกคน ห้ามพลาดจำไว้ให้ดีนะครับ มากันให้ถูกนะครับ ที่นี่นะครับ สวนเบญจกิตินะครับ เดินทางก็ง่ายมากๆนะครับ ก็คือ เอ็ม อาร์ ที ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาจากสวนลุมพินี เออ และนี่คือช่วงสำคัญคือช่วงที่พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ก็สวยมากๆใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกช่วงหนึ่งไปเลย มาแล้วช่วงกลางคืน โอ้โห ก็เรียกว่าสวยไม่แพ้กับช่วงกลางวันเลยนะทุกคน บรรยากาศของเขาเนี่ยก็จะได้อีกมูดอีก feel หนึ่งแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนแล้วไปนะ
บ๊ายบายทุกคนไปแล้วไปแล้วนะ